คือมีแต่เฮาแล้ววะ เฟิร์สบัตรไปดิ
Excellent!
มาเลย มาเลยลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้อยู่กับพี่เองไอ้หนู
You have defeated
โดดลงเพียงใส่พื้น มันสิรอดอยู่แล้วลูกพี่ นี่อ่ะ ตึงบ่ กินว่าเด้ผิวซำใด สวัสดีครับอยู่กับผม 14K นะครับ วันนี้จะมาสอนเล่นแบทแมนโรมมิ่งครับ เฮ้ย แบทแมนจังเกิลครับ โอ้ย คิดได้ในใจว่าจะเอาไปโรมมิ่ง แต่ไม่มีไผฟาร์มผมก็เลยได้มาป่า เหี้ยชู ไว้คลิปหน้าครับ แบทแมนอันโรมมิ่ง อันนี้เอาฟาร์มไปก่อน ต้องการความเร็วในการไปหาศัตรู ประเด็น คือมีแต่เฮาแล้ววะ เฟิร์สบัตรไปดิ
Excellent!
มาเลย มาเลยลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้อยู่กับพี่เองไอ้หนู
You have defeated an enemy.
ผมสกิลหนึ่งผ่านเลยนะนึกว่ามันจะเดินนะนี่มันเดินตรงเลย อันทุเรศนะเมื่อสั่นบ่รอดแล้ว เดี๋ยวซีนะฮะประเด็นก่อนละกัน โอ้โหคลิปปลา บ่ได้เอาลืมเลย บ่ต้องงกอันตินะครับ เพราะว่า คูลดาวน์มันเร็วอยู่นะ
Dragon and Slayer have appeared.
ถ้าจะเปิดฐานอันนี้มันสิคือบ่ล่ะ น่าจะเล่นได้นะ เอาดิ สวย
Enemy has been defeated.
อื้อหือมือเร็วจริงนะบอกเลย ตึงแล้วตึงแล้วเจองี้ โอ้ เกือบโดนลาดช็อต
Amazing!
เราต้องทำต้นเกมให้ได้เยอะๆนะครับมันสิเล่นแบทแมนนะ เสียบูด้วยโอ้แย่จัง มึงสิไปเอาบูคืนเนี่ย
โจมตี
เจอกันหน่อย เอาบูข้ามาไอ้หนู
Defeated an enemy.
เหลือ5,000เองนะ เดี๋ยวค่อยเลยอ่ะ ขอฟาร์มอีกก่อนแล้วกัน ขอเวล8นะ พอลดกูดาวอันตีลงอีกนะ โดน กดแข็งหน่วยตึงๆ มากดหยังอยู่ในป้อมล่ะฮัลโหล อยู่ไสวะตัวใหม่ อยู่ไสวะ แก้โตทุทุเล่นนี่ ไปกระทืบเมียเขาอยู่ล่างเลยเลย ตัดกลางก่อนละกัน เอากลางเลยดีกว่าครับ อู้ บ่ได้แล้วแบบนี้ บ่เป็นหยังครับ ได้บน บ่ได้ค่อยฟาร์มเลยครับตาเนี่ย ยัด มา มันออกเปิดแมปบ่ล่ะ มันออกล่าง อิหยังหายาหือ โอ้โห เดือดกันอีกแล้ว ยึดปุ่มให้เพื่อนก่อนละกัน ออฟมันเป็นตัวใดอะ โอ้ บักตัวใหม่ หาประเด็นก่อนละกัน อยู่ไสวะ ตัวใหม่ไปหลบหัวอยู่ไสน้อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ตุ่ม บ่ตาย เห็นมาเลยบักเนี่ย ตันไว้ให้ ตี โดนปั่น หายตัว เนี่ย ตายเบิดเลย ที่มาแบบตึงนะตาเนี่ย ผมว่าผมจะกลับไปฟาร์มแล้วไล่ปลาไปบนแล้วเอาข้องแล้ว โอ้มีอาร์มนะครับสิ่งต่อไป มึงโซ่ร้ายครับเฮาตานี่ขอแค่ได้แครี่ก็พอ เจอกันหน่อยกลางเนี่ย เสียโดนด้วยตึงเกิน มาดิ โอ้จักหยัง โดดไปโดดมาอยู่ สกิลบ่โดนมันเลยประเด็น โอ้แรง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  เดี๋ยวผมต้องแก้เครียดให้ได้ บ่โดน ฝ่าวเหี้ยแท้หลุม แก่โตตู้หายานนี่ ล้อมก็ได้ ครึ่งหลอดไปดิ ล่ำบ่ หาทุเรศใหม่วะเฮ้ยเซฟิตอีกชุดหนึ่งนะจะตายนะ ย่างหาแบบดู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 เลย บุ้ม นี่เดี๋ยวบอกคิวไปดิ บุ้ม ตีตี รอดอยู่บ่เมด โดดลงเพียงใส่พื้น มันสิรอดอยู่แล้วลูกพี่ นี่อ่ะ ตึงบ่ กินว่าเด้ผิวซำใด มาเลย เนี่ยเขาป้อมโซ่ด้วย มีบับคล้องทำหาวครับผม กินซ้ำทางเลยเนี่ย คลิปกลางเข่านะเพื่อนๆ ป้อมก่อนละกัน ซอยแครี่ทีหลัง เอ้า ตายเลยเหรอ โดดใส่เลยตัวใหม่เนี่ย เอาบ่ล่ะ บัง บังเนี่ย บังเนี่ย สวย กดโล่สวย บังเนี่ยให้ก็ได้ เจอกันหน่อยฮะย่า บุ้ม เพื่อสินวดมันได้ครับ ทีนี้ตึงจริง หาเซลฟีดเกิดก่อนกว่าค่อยจบ เอ้า มันคือเห็นวะ โอ้ ผมอยู่ในป้อม ผมลืม โอ้โห ก็ว่าอยู่มันคือเห็น ลืมข่าว ลืมข่าว เหมือนผมจะเออแหละ เก็บสามเบาๆครับ MVP โคตรตึง เอลซู ซุ่มเหมือนแม่นนะ ที่สามเฉยครับ ประมาณนี้นะครับ แบทแมน ออกของกับแบบนี้เลยครับ ชิ้นสุดท้ายเป็นตายเกิดนะครับ อยากให้เล่นตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ มันผมเล่นช่ำเล่นดี เดี๋ยวผมเอาลงให้เบิ่งนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันครับ